ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนเพจทั้งหลาย ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดขายตามเดิมคือเก่าคือเดิมเด้อ แวะ เดินทางผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้ครับ พร้อมอาหารเครื่องดื่มทุกอย่าง ไอติมไอศครีมมีเด้อครับเด้อผ่านไปผ่านมาแดดร้อนๆแวะมาอยากมากินได้ครับ ไอติมสมัยใหม่ ไอติมโบราณก็มีเด้อครับเด้อ แวะมา อยากมากินดับร้อนดับกระหายกันได้ครับ ร้านค้าเปิดคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บความอร่อยครับผม ครับ หรือว่าจะเป็นของเล่นเด็กน้อย มีเด็กน้อยติดมากก็มีของเล่นให้เล่นพร้อม ข้าวของทุกอย่างมีครับผม เครื่องดื่มน้ำปลาชูรสกะทิ ไข่ รสดีมาม่า ครับ มาเลือกมาซื้อมาหากันได้เด้อครับเด้อ ขาดเหลือหยังก็แวะมาได้ ร้านอยู่หน้าบริษัทจันเจริญนี่แหละครับ ช่วงนี้แดดร้อนๆคลายร้อนด้วยไอติมไอศครีมได้ครับ มีทุกอย่างหลากหลายให้เลือกครับ มาเด้อครับเด้อ บรรยากาศนั่งริมถนนลมเย็นๆครับ ชม พร้าวบอนไส้สวยๆไปน้ำพร้อม ครับ นี่เลย สวย อ่า บอนไส้มีหลากหลาย ให้เบิ่งให้เลือกครับมีแต่ต้นสวยๆงามๆครับอายุปีกว่าขึ้นทั้งนั้น กินก๋วยเตี๋ยวไปพร้อมเบิ่งไปพร้อมบรรยากาศสุดยอดเลยครับเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวรสชาติเข้มข้นอร่อย ฝากในเด้ออยู่พิกัดอยู่ บ้านเส้นทางบ้านเส้นทางสะแทน อำเภอนาดีครับ พิกัดอยู่หน้าบ้าน นายกครับ นายกอบตอยู่หน้าบ้านนายกอบตเลย ผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยครับ ก็ บ่มีหยังหลายกันแวะมาอุดหนุนแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากร้านแหน่เด้อกดติดตามให้นำแน่ ครับสวัสดีครับ